สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซือจินหวนรักประดับใจค่ะ ตอนนี้จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเก็บประเด็นที่สำคัญเอาไว้ฟังกันในอนาคต เผื่อว่าท่านใดแบบเออว่างๆก็กลับมาฟังได้นะคะ ผ่านไปสักปีสองปีก็ยังจะได้รู้ว่าโอเคสรุปแล้ว เรื่องราวของการต่อสู้นะในตระกูลเจียง ซึ่งก็เป็นอะไรที่เป็นไฮไลท์ใหญ่มากเลยเช่นเดียวกัน เพราะว่าก็มีศัตรูซ่อนอยู่ตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะ ยันจบเรื่องก็คือ <laughs> ก็คือยังคงมีความวุ่นวายซับซ้อนนะคะ เกี่ยวกับการต่อสู้ในครอบครัวอยู่ดีค่ะ เจียงซื่อของพวกเรานะคะ หลังจากที่ได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็โอ้โหจริงๆศัตรูไม่ได้ลดลงนะคะ คนที่เป็นตัวร้ายที่คิดร้ายต่อเจียงซื่อเนี่ย ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าเจียงซื่อนั้นรู้ตัวมาก่อน แล้วก็รู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วนั่นเอง ดังนั้นชาติใหม่ของเธอถึงสามารถจะพลิกกลับสถานการณ์ได้อะนะคะ ถ้าเพื่อนๆฟังหวานมาเรื่อยๆนะคะ ก็คงจะรู้ว่านวนิยายต้นฉบับของเรื่องนี้มันยาวมากเพื่อนๆค่ะ สิบห้า เล่มกันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นแล้วการจะนำมาสร้าง ซีรีส์ให้ได้ระดับนี้ให้พวกเราติดได้ก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะค่ะสำหรับไฮไลท์หลักๆนะคะ ที่เขานำมาให้พวกเราดูก็คือการต่อสู้ในบ้านนะคะ อันนี้เป็นเป็นจุดแรกเลยที่พวกเราได้เห็นเนาะแล้วก็มีเรื่องราวของราชสำนักนะคะ องค์ชายต่างๆ เรื่องราวของบัลลังก์คนต่อไปใครจะได้นั่งนะคะ แล้วก็มีเ, เรื่องของหนานอูเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ศัตรูตัวเบ้งๆของเจียงซื่อก็คือเรื่องขององค์หญิงใหญ่หลงหยางนั่นเองค่ะ ก็แตกมาเป็นสี่ไฮไลท์ใหญ่ๆนะคะของเรื่องนี้นะคะ หรือว่าจะบวกกับ อีกนิดนึงก็คือบวกความรักก็ได้ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของพระเอกของพวกเรานะคะถึงถึงแม้ว่าเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยเขาก็รักแต่นางเอกของเรานั้นเข้าใจผิดว่าเออนางนั้นเสียชีวิตด้วยการถูกยิงนะคะธนูปักอกปักที่หัวใจโดยลูกธนูของพระเอกของพวกเราณจุดนั้นนางเอกก็ข้องใจมาโดยตลอดว่ามายิงข้าทำไม แต่จริงๆแล้วมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเนาะอันนั้นมันเป็น อี พี หนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้เหมือนกับในนิยายเลยนะคะตอนเริ่มมาใน อี พี หนึ่ง ก็คือเป็นการเริ่มเรื่องที่ทำให้มันมีปมให้พวกเราสงสัยแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆมาคลี่คลายทีหลังนั่นเองค่ะในการต่อสู้นะคะในตระกูลเจียงเนี่ยนางเอกของพวกเราก็มีศัตรูที่บิ๊กบิ๊กอ่ะตัวบิ๊กก็คือยายเซียวฮูหยินซึ่งเป็นสะใภ้รองนะคะของตระกูลเจียงนั่นเองค่ะนางนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ทำงานหนักอยู่ในตระกูลเจียงเพราะว่าเออนางนั้นได้ดูแลนะคะตระกูลนั่นเองถึงแม้ว่าจะเป็นสะใภ้รองเพราะว่าสะใภ้หลักนะคะสะใภ้ที่ของพี่ชายใหญ่ตระกูลเจียงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนั่นก็คือซูเคอร์ท่านแม่ของนางเอกของพวกเรานั่นเองแต่ว่าสิ่งที่นางทำทุกอย่างนะคะมันก็จะมีความรังแก ครอบครัวของของเจียงซื่ออยู่ดีนะคะไม่ไม่ได้แบบเออเชิดชูเหมือนกับเป็นหลานคนนึงแล้วก็ไม่ได้แบบทำเสมอเท่าเทียมคอยหาโอกาสกลั่นแกล้งนั่นเองค่ะแต่แล้วนะคะคนไม่ดีก็อย่างนี้แหละก็ต้องแพ้ไปในที่สุดนะคะไม่ว่าจะแรงมาขนาดไหนก็ตามค่ะในตอนต้นของซีรีส์นะคะสรุปกันว่าครอบครัวตระกูลเจียงนั้นนะคะดูเหมือนว่านางเอกของพวกเราฟื้นคืนชีพมาก็คือตอนที่โดนคู่มั่นหมายที่จะต้องแต่งงานด้วยนั้นนะคะไปแอบพบกับผู้หญิงคนอื่นแล้วนางเอกของพวกเราไปเจอก็เลยโดนผลักตกน้ำค่ะก็เลยจะตายนะคะจริงๆแล้วก็คือพระเอกนะในเวอร์ชันละครก็ไปช่วยขึ้นมาเลยนะคะแต่ว่าที่บ้านตระกูลเจียงนะคะผ้าห้อยเรียบร้อยผ้าขาวงานศพโลงเลิงมาพร้อมแล้วค่ะเหมือนรู้ล่วงหน้าเลยเซียวฮูหยินหรือว่าสะใภ้รองนั่นนะคะจัดการได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยแต่ว่าฉากนี้ตลกนะคะเจียงซื่อกลับมาที่บ้านแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าของเซียวฮูหยินเนี่ยแหละค่ะก็ตกใจกันยกใหญ่เลยนะคะ <laughs> ก็เป็นว่าณจุดนี้นางเอกของเราก็ฟาดกลับไปหนึ่งกลุ่มนะคะว่าเออเซียวฮูหยินนั้นซื้อพวกโลงซื้อพวกอะไรเงี้ยมาเตรียมไว้ล่วงหน้าให้ตัวเองอย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยนะซึ่งนางเซียวนะคะหรือว่าเซียวฮูหยินเนี่ยก็เกลียดชังเจียงซื่อของพวกเราอย่างสุดใจเช่นเดียวกันค่ะ ไม่เพียงแต่เฉพาะการต่อสู้หลายครั้งระหว่างทั้งสองนะคะแต่ว่ามันมีความสะสมคือท่านแม่ของนางเอกนะซูเคอร์เนี่ยคือเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งสะใภ้ในบ้านเองก็ยังอิจฉาริษยาแล้วก็ยาวมาจนถึงเจียงซื่อด้วยนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองก็ไม่อยากจะแพ้อะไรเงี้ยก็หมายถึงเซียวฮูหยินนะคะก็เลยยังคงที่จะแบบให้ลูกสาวตัวเองหรืออะไรคือแข่งทุกอย่างเออแข่งทุกอย่างแล้วก็พยายามจะให้แบบเออคนอื่นๆนั้นเข้าใจนางเอกของพวกเราผิดด้วยอะไรด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เจียงซื่อนั้นโดดเด่นนะคะแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีความเก่งหรืออะไรก็ตามมากกว่าตัวของเซียวฮูหยินเองเนี่ยดังนั้นเซียวฮูหยินจึงคอยทำสิ่งที่น่ารังเกียจน่ารำคาญนะคะคอยแบบเออลับหลังโน่นนี่นะคะตำตำหนิติฉินนินทาวางแผนด้วยแล้วก็พอมาหลังๆค่ะเริ่มเลยนะคะจะให้ตายแล้วมีการวางยาพิษด้วยอย่างเช่นงานงานไอ้นั่นอะเพื่อนๆที่จะวางยาวางยาเขาเรียกอะไรยากำหนัดกระตุ้นอะปลุกปลุกกำหนัดเนาะในงานวันเกิดของท่านฮูหยินผู้เฒ่าตระกูลเจียงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อจะให้เจียงซื่อของพวกเรานั้นอับอายแต่ก็โชคดีที่ในละครก็พระเอกของพวกเราอยู่ตรงนั้นตลอดนะคะก็ช่วยแล้วก็กลายเป็นว่านางเอกของพวกเราก็ไปจุ๊บพระเอกทีหนึ่งในตอนที่ร้อนๆ <laughs> ยาปลุกกำหนัดโดนแล้วมันคงจะร้อนนะคะเราจะเห็นได้ว่าดารานักแสดงที่ที่เป็นตัวละครนั้นๆที่โดนยานี้มันจะร้อนกันใช่ไหมอืมไม่รู้ใครเคยโดนมาเล่าให้ฟังที่คอมเมนต์หน่อยนะคะร้อนไหมเอ่ยอ่ะนี่หลังจากการต่อสู้กันนะคะไม่ไม่ใช่แบบชักดาบมาต่อสู้นะแต่เป็นการชิงไหวชิงพริบกันอะไรเงี้ยก็ทำให้ยายเซียวฮูหยินแพ้ตลอดเลยนะคะแล้วต่อมาก็อืมตกหลุมพรางนะคะแพ้ภัยตัวเองค่ะความชั่ว แพ้ภัยตัวเองดันโง่นะคะ ก็เลยเสียสิทธิ์ในการดูแลตระกูลไปนะคะ ก็ต้องมอบให้เจียงซื่อนั่นเองค่ะ แต่ว่าความเก่งของนางคือนางประจบเก่งนะนางอยู่เป็นนะเพื่อนๆนางชอบประจบฮูหยินผู้เฒ่าตระกูลเจียงนะคะ พูดวกไปวนมาจนจนฮูหยินผู้เฒ่าก็เอออห่อหมกเห็นเห็นด้วยไปกับนางนั่นแหละค่ะแต่บทละครเรื่องนี้ดีนะ ก็คือกรรมมันก็ติดจรวดเช่นเดียวกันนะ ค่อนข้าง ห้าจี เลยนะคะ นางพยายามทำกับเจียงซื่อหรือว่าเจียงจ้านอย่างไรเนี่ย ผลกระทบมันก็กลับไปที่ครอบครัวบ้านรองของนางตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวแท้ๆของนางหรือไม่ก็ลูกของเมียน้อย ซึ่งก็สามีเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะคะ ของบ้านรองเอามาแบบเลิศๆอะไรเงี้ยไม่ เพราะต่อมาเดี๋ยวเจียงจ้านของพวกเราได้ดิบได้ดีได้เข้าไปเป็นอองครักษ์จินอู่นะคะ ก็ยิ่งนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตระกูลเจียงมากกว่าซะอีกนะคะ แล้วทีนี้พอต่อมานะคะ ก็กลายเป็นว่าพอจะจบจบเรื่องทำให้เรารู้ว่าโอ้ยแต่แล้วผู้หญิงอย่างเซียวฮูหยินสะใภ้รองเนี่ยกลายไปเป็นเบี้ยเป็นหมากของให้ผู้มีอำนาจใช้เท่านั้นเองนะคะ ก็ปรากฏว่าโดนองค์หญิงหรงหยางนี่แหละใช้งาน แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าแม่ของเจียงซื่อก็ตกเป็นเป้าหมายค่ะ ก็โดนวางยาพิษมาเรื่อยๆจนกระทั่งตายเลยนะคะ ซึ่งไม่มีใครคิดมาก่อนเลยว่าเซียวฮูหยินเนี่ยจะเป็นแบบตัวที่สำคัญมากเลยนะคะ ว่าทำไมแม่ของเจียงซื่อนั้นเสียชีวิตในตระกูลเจียงเนี่ยแหละค่ะ ในความเป็นจริงนะคะสำหรับเซียวฮูหยินเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเหยื่อก็ได้ เออ ก็คนแบบเนี้ยทั้งโง่ด้วย แล้วก็มีความอิจฉาริษยาด้วย ก็มักจะตกเป็นเหยื่อได้ง่าย แล้วก็มีความโลภด้วยนะคะ นี่ก็ยิ่งเป็นเหยื่อได้ง่ายขึ้นไปอีกนะคะ นางก็คิดว่านางอยากจะเป็นใหญ่ที่สุดในตระกูลเจียงนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะโดนใครดูถูกดูใครมาเปรียบเทียบแล้วนางด้อยกว่า ก็เลยเดิมยังไงดีไปรังแกคนอื่นแทน <laughs> ไม่ยอมให้คนอื่นรังแก ซึ่งก็ไม่มีใครรังแกนางหรอก แต่นางอยากจะไปรังแกคนอื่นนะคะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่นางทำตลอดทั้งเรื่องก็คือพยายามเติมเต็มความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของตัวนางเองนั่นแหละเพื่อนๆ แล้วก็นางก็ไม่ลังเลที่จะทำร้ายผู้อื่นด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ในที่สุดเนี่ยนางผู้ทำชั่วก็ต้องถูกเวรกรรมนะคะ ลงโทษในที่สุดก็แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีที่ยืนในตระกูลเลยนะคะ ชีวิตก็รักษาไว้ไม่ได้ นี่คือจุดจบของผู้ที่คิดไม่ดีแล้วก็ทำชั่วร้ายด้วยนะคะ พวกเราก็ต้องดูไว้เป็นตัวอย่างแต่อย่าไปทำนะ คือต้อง ต้องจัดไว้ว่าการทำแบบนี้การมีจิตใจแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลย แต่ว่านักแสดงแสดงดีนะสำหรับบทของเซียวฮูหยินหรือว่าสะใภ้รองนะคะ แล้วเธอก็สวยด้วยเนาะเออแต่ก่อนเธอก็มีเขาเรียกว่ามีศักดิ์ศรีของความเป็นนางเอกอยู่นะ ก็เคยเป็นนางเอกมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็อายุมากขึ้นก็มาเล่นบทคุณแม่แทนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ หวานลาไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งกันค่ะ สวัสดีค่ะ